ลักษณะของโสมไทย โสมไทยเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก มีอายุหลายปีนะครับ สูงได้ถึง 1 เมตร มีเหง้าใต้ดิน เมื่อรากโตเต็มที่จะมีรูปร่างเหมือนโสมจีนนะครับ ต้นเป็นเหลี่ยม ลำต้นฉ่ำน้ำ ใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับ ใบรูปไข่ โคนใบสอบแหลม ปลายใบมน หรือแหลมสั้น ขอบใบเรียบ แผ่อยู่เหนือดิน ใบมีสีเขียวเรียบเป็นมัน เนื้อใบหนา ก้านใบชูตั้ง ดอกมีขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นช่อที่ส่วนยอดหรือปลายกิ่ง ดอกจะมีสีชมพู มี5กลีบ กลีบเลี้ยงมี2กลีบ ร่วงง่าย เกสรตัวผู้มี10อัน มีสีเหลืองยื่นออกมาจากกลีบดอก ก้านช่อตั้งสูง ผลสีแดง กลม รี มีขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อแก่เปลี่ยนเป็นสีเทา เมล็ดจำนวนมาก อยู่ภายในสีดำ ใบและต้นนำมาผัด เป็นผักที่มีรสชาติดี ใช้แทนผักโขมสวนได้ เป็นพืชที่อุดมไปด้วยวิตามิน เป็นอาหารที่มีคุณค่าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและผู้ที่เพิ่งฟื้นไข้นะครับสำหรับสรรพคุณของโสมไทยนะครับ ตามตำรายาไทยใช้เหง้า รสหวานร้อน บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ แก้อ่อนเพลีย หรือทาภายนอกแก้อักเสบ ลดอาการบวม ใบแก้บวมอักเสบมีหนอง ขับน้ำนม รากบำรุงปอด แก้อาการอ่อนเพลีย หรือหลังฟื้นไข้ ปัสสาวะขัด เหงื่อออกมาก ศีรษะมีไข้ ไอเป็นเลือด แก้ไอ บำรุงปอด ประจำเดือนผิดปกติ ท้องเสีย ส่วนหัว เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงข้อนะครับ ส่วนประโยชน์ของโสมไทยนะครับ การนำโสมไทยมาใช้ประโยชน์ตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ยอดอ่อนนำมาจิ้มน้ำพริกนะครับ ผัดน้ำมันหอย หรือทำแกงส้มก็ได้นะครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย